ชื่อชุดการรัง
Pfizer เข็มที่สองนะคะ
ไฟเซอร์เข็ม
จ้า
เดี๋ยวรอรอวัคซีนก่อน
ไฟเซอร์เข็มสองค่ะ
จ้าจ้า
สายสายไปแล้วไม่ได้ฉีด
ไฟเซอร์ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
คนกิโลค่ะพี่
จ้าไม่เป็นไรเป็นเป็นเป็นวิดีโอ ค่ะ ที่เทศบาลบ้านสวนนะคะ
ไม่มีค่ะ
ป้าอยู่ตำบล
ไม่มีค่ะ
อำอำตำบลพันทองอำเภอพันทองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ที่ไหนนะคะ
ชลเอ่ออำเภอพันทองจังหวัดชลบุรี
ไปอะไรนะคะ
ชลบุรีอำเภอพันทอง
พานทอง
ค่ะ
พานทองเหรอมาไกล
จ้า
แล้วเราชื่อป้าอยู่ในเขตเขตเทศบาลบ้านสวนเหรอหรือว่ายังไง
ไม่คือ คือคุณนายเมียนายตำรวจอ่ะเขาทำงานอยู่เทศบาลบ้านสวนเออเขาก็พามาจ้าเขาก็เลยพามา
เธอมีเข็มสามไหม
ช่วงนี้ไม่มีคนใกล้ชิดมีคนใกล้ชิดเป็นโควิดไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี ไม่ค่อยไปไหน <laughs> อยู่แต่บ้าน
เคยอยู่แต่บ้านไม่ได้ไปไหน
จ้าไม่ได้ไปไหน
คือสงสัยเขาพูดก็เลยถาม
วัคซีนอื่นๆเคยได้รับมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่เคยค่ะเอ่อไข้หวัดใหญ่ก็ไม่เคย
วัคซีนโควิด
ขนมวางไว้ให้แล้วนะจ๊ะ
จ้ะ
วัคซีนโควิดคือเคยได้รับชนิดอื่นไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่ะ อันนี้ Pfizer เข็มแรกนี่เข็มที่สอง
ไปกินข้าวกลางวันกันไหมคะเนี่ย
จ้ะ
เดี๋ยวรอวัคซีนมา
ค่ะ นี่เคยเข็ม
เดี๋ยวเขียนได้
ค่ะ
ก็บอกว่าป้ายลงด้วย เดิน
เข็มที่สองจ้า
ก็เจ็บนิดนึงนะคะ
จ้า จ้า
ติดสติ๊กเกอร์
ไม่เก็บแล้วค่ะมือเบามากเลยคุณหมอ <laughs> อ๋อ
โอเคเรียบร้อยได้ใบเขียวโอเคเลย
จ้าขอบคุณมากๆค่ะ
ไปสังเกตอาการ
อ้าว น้องไป
อ่าสวัสดีค่ะมินิแซ่บเว่อร์ก่อน
สวัสดีค่ะมินิแซ่บเวอร์วันนี้มาเก็บดอกสโน
อ่ามันเก็บไปทำอะไรกินวันเนี้ย
เอาไปแกงส้ม ไม่งั้นก็จะผัดกับน้ำพริก ไปนะคะรถไฟก็จะมาแล้วรีบรีบอุ้ยเฮียเฮีย
นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสถานที่ที่ยานีมาเก็บดอกสโหนนะ โอ้โห ลงทุนเดินลงไปในข้างล่างคูน้ำเลยนะคะ รถไฟจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ
มาแล้วรถไฟเก็บก่อน
ตอนแรกมีเต็มเลยค่ะ พอรู้ว่ายานีจะมาเจ้าหน้าที่ตัดดอกสโหนไปหมดเลยค่ะเหลือแต่ในคลอง ดูค่ะ ดูยายนียืนค่ะ
แม่ดอกสโน บานเช้า ดอกสะเดาบานเย็นเย็น ว่ามาแต่แม่
<laughs>
โอ้ย กลัวรถไฟจะมาก่อน
ยังยังเรื่อยๆ ไม่มี มีอะบอก รถมันยังวิ่งอยู่เลย เออเออค่อยๆเดินนะ ดูค่ะ หนทางลำบากก็ยังสู้ค่ะ ถึงไหมน่ะ เออ มันได้อย่างนี้
โอ้ย อันนี้ดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันโดนน้ำฝนตกใส่ดอกมันก็เลยหุบ
ดอกปีบไปใช่ไหม
ดอกฟีบ
ต้นมันสูงเหมือนกันนั่นน่ะ
อืม แต่อันเนี้ยมันเอาไม่ถึง ไงวะ
นี่นี่ระวังนะ เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วแล้วแล้วละ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ <laughs> โอ้ยเยอะเลยเยอะเลยอันนี้เยอะ
ดอกอะไรวะ
โรงงานแม่ เออ โอ้โอ้โอ้ จะหกหมดแล้วน่ะ
โอ้ย โอ้ยแค่นี้ก็คงจะพอแล้วละมั้ง
เออ
เออ
พอกินยังอ่ะ
พอแล้วผัดหน่อยเดียวก็พอแล้วล่ะ เดี๋ยวก็มาเก็บใหม่อ่ะ สวัสดีจ้า จะบ้าได้แค่นี้พอ
ขากลับค่ะ ได้ดอกสโหน่แล้วค่ะ อ่า ความพยายามนะคะ ดูทางเดินค่ะ เอ้ยเดี๋ยวดูตอนตอนขึ้นค่ะ ตอนขึ้น อืม ตอนตอนขึ้นนะคะ ตอนขึ้นค่ะ
ว่า แล้วเย็นนี้จะขึ้นแล้วนะ
อ่าขึ้นขึ้นขึ้นค่อยค่อยค่อย
หนึ่ง สอง สาม
เออ
ว้า
เออเออเออ
ว้า ว้า
นั่งกันค่ะไม่ไหวค่ะ เออนั่งก่อน
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวมาตรงนี้ก็หมุนตัวนิดหน่อย โอ้ย โอ้ย
เขาขับช้าอยู่ เย้
ตามรถไฟไหวไหม